ดีมากเลยครับ feeling อบอุ่นมากเหมาะเป็นช่วงอีเวนต์ช่วงปลายปีผมมาก แล้วก็ ดูใน tag ทุกคนก็แบบชอบเพลงที่ต่างกันดีครับก็
และการทำงานในเพลงนี้ในอัลบั้มนี้เป็นยังไง
ก็จริงๆอัลบั้มเนี้ยเราตั้งใจให้มันเป็น อี พี ที่เป็นเพลงภาษาอังกฤษเนาะเราก็จะมีหลาย ๆ เพลงที่เป็นภาษาอังกฤษมีเพลงเดียวก็คือของขวัญปีใหม่ที่เป็นภาษาไทย อ่าตัวเพลงเองก็เราไปทำจากหลาย ๆ ที่มากบางทีก็ไปทำต่างประเทศบางทีก็ทำในสตูผมเองอะไรเงี้ยแล้วก็บางทีก็เป็นแบบโปรดิวเซอร์ของอ่าต่างประเทศเขาแบบ suggest มาอะไรเงี้ยก็มันมีความหลากหลายในอัลบั้มมากแต่ว่าสนุกตรงที่มันไม่เหมือนกันเลย
บอกว่ามีแนวที่แบบไม่ค่อยได้ทำด้วย
คือไม่แทบจะแบบอย่างของขวัญปีใหม่ก็เป็นแนวที่ไม่ได้ทำ เลยมาก่อนอะไรเงี้ยเป็น อาร์ แอนด์ บี ที่เป็น soul แบบ แปดช้าๆอะไรเงี้ยมีโซโล่แซกโซโฟนก็ไม่ไม่เคยทำ
ตั้งใจยังไงคะกับการที่มีเพลงภาษาอังกฤษในเรามีนะคะ
จริงอยากคือพอเราไปทัวร์หลายๆประเทศครับ
เจฟมองกลางค่ะมองกลางมองกลางนิดนึง
อ๋อโอเคครับ พอพอเราไปทัวร์พอเราไปทัวร์แบบหลาย ๆประเทศมาอะไรเงี้ยเรา เรารู้สึกว่าเหมือนแบบอย่างเป็น Ride or Die อะไรเงี้ยเราไปต่างประเทศคือเขาร้องกันดังมากๆก็อยากจะมีอ่าอัลอัลบั้ม อี พี หนึ่งที่ทุกคนสามารถแบบ จอยเพลงกันได้เข้าใจเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดเป็น อี พี สากลขึ้นมาครับ
พอลองมาทำ อาร์ แอนด์ บี แล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่เจ
ผมว่าไวมันดีมากนะครับเป็นเป็นไวที่ จริงๆผมว่าฟัง Brian McKnight มาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้ทำเพลงไวนี้มาก่อน แล้วมันเป็นช่วงที่ใกล้ช่วงความหนาวที่ประเทศไทยมีแค่หนึ่งวันก็ตามแต่ว่าก็ <laughs> ใกล้ <laughs> นานๆมีสักทีจริงๆเหมือนในเนื้อเพลงอ่ะก็รู้สึกว่าเอออย่างน้อยมันก็ มันเป็นความอบอุ่นในช่วงที่ประเทศไทยเริ่มหนาวขึ้นแล้วอะไรเงี้ยนิดนึงอะไรเงี้ยก็ สนุกในการร้องด้วยแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบในเนื้อหาเพลง
มี reference เป็นไมเคิลแจ็คสัน
เพลง Passion Fruit มีนิดนึงเราใส่ลายร้องที่มันแบบ inspire มาจาก เอ็ม เจ สักนิดนึงเพราะเราก็โตมากับเขาแล้วก็คิดว่าเหมาะกับใน part เพลงช่วงนั้น
แล้วคอนเซ็ปต์ภาพรวมของ อี พี นี้อยากให้เล่าอีกรอบหนึ่งมันเป็นยังไงบ้างเลย
คอนเซ็ปต์ของมันคือการที่เหมือนอันนี้เรามันคือ Space Shuttle Number eight คือการไปที่ดาวเสาร์ Life on Saturn ต่างๆอะไรเงี้ยอันนี้มันเหมือนแบบอีก part หนึ่งก็คือ Red Giant คือเป็น part ของ Sunshine ซึ่งเป็น
เออ
Alter Ego ที่เราเห็นในดึมๆมาก่อน
ไปเถอะ
ก็เป็นการที่แบบเหมือน explore ใน ความใกล้ใกล้จะระเบิดของ Red Giant เออซึ่งมันก็จะกลายเป็น ดนตรีที่ใหม่ที่มันแบบว่าเราไม่เคยทำมาก่อนการ explore อะไรต่างๆ
ของขวัญปีใหม่จริงๆแล้วเอาแบบ spoil กึ่งไม่ spoil หน่อยละกันเนาะไม่รู้ว่าพูดได้แบบเยอะขนาดไหน
อืม เอาเท่าที่พูดได้
จริงๆมันคือแบบดูเป็นแบบเพลงรักของขวัญอบอุ่น
หรือเป็นเพลง
เออหรือว่ามันคือยังไงเออ
หรือเป็นเพลงอกหัก
ขึ้นอยู่กับคนฟังเออ
อ่ามันยังไงล่ะ
ที่ผมว่าทุกเพลงมันขึ้นอยู่กับคนฟังว่าเราเจออะไรมาหรือว่าเราคิดว่าตีความมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออถ้าคุณเปิดกล่องของขวัญมาได้ชิ้นไหนมันก็ได้ชิ้นนั้นแหละเอ
เออ แล้วส่วนตัวเองเจฟตีความเพลงเนี้ยเป็นแบบไหน
อ <laughs> ผมว่ามันคือความ มันคือการคิดถึงในห้วงเวลาที่ เราได้มีความทรงจำที่ดีๆด้วยกันอะไรเงี้ยเออแล้วก็ความทรงจำที่เหมือน มันจะมี ที่ที่หนึ่งที่อยู่ในหัวเราอะที่เรากลับไปไม่ได้แล้ว ในตรงนั้นอะมันคือเพลงที่พูดถึงความทรงจำตรงนั้นแหละที่ทุกๆปีอะเวลาที่อากาศมันเริ่มหนาวๆมันมีคนเริ่มเอาไฟมาแปะมันมีคนเริ่มอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรานึกถึงใครบางคนคนนั้นทุกทีเลยเออที่ปีนั้นเราอยู่ด้วยกันกับเขาอะไรเงี้ยเออ
อืม
ใช้เวลาแต่งนานไหมคะพี่เจฟ
อ่ะ
แต่งนานไหม
เออเราทำกันประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งอะครับอาทิตย์สองอาทิตย์
ซึ่งคือไหว
เท่า เท่าไหร่นะฮะ
อาทิตย์
อาทิตย์หนึ่ง
ใช่เพราะว่าผมมีตารางแน่นอน
ก็คือหนึ่งอาทิตย์นี้ต้องเสร็จเพลงนี้
ใช่ไม่ใช่แค่เพลงนี้ด้วยครับ
ทั้งหมด
ทั้งหมดประมาณสองอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
นึกว่าทั้ง อี พี
ถ้ารวมอิงก็สามใช่
อืมสามสองเวอร์ชัน
แต่แต่ถ้าจริงๆทั้งหมด อี พี อัลบั้มเลยแบบใช้เวลา
อืมใช้เวลา
นานขนาดไหนเลย
โอ้ มันคือถ้าถ้ารวมความห่างอ่ะก็เป็นปีนะ
อ่า
เออกว่าจะมารวบรวมได้อะไรเงี้ย
อืม
มันคล้ายๆว่าเป็นคอนเซ็ปต์เพลงคริสต์มาส
ไม่มันไม่เชิงคริสต์มาสขนาดมันมีกลิ่นอายมากกว่ากลิ่นอายของความเป็นอากาศหนาวกลิ่นอายของความเป็นแบบช่วงปีใหม่ฟังแล้วจะนึกถึงแบบเออเห็นภาพนั้นอะภาพแซกโซโฟนภาพความโรแมนติกภาพอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ย
เออ
ไม่ได้ทำมาสู้แม่มาลัยแครี
อ๋อสู้ไม่ไหวอะครับผม
เออเผื่อจะมีเพลงตอนเกษียณไงพี่เจฟ
อ๋อ
มีแผนไหม
อ๋อเป็นแบบเป็นแบบ
เสียเลยอะ
เออเหมือนตอนเขาไงก็
เออ
มามาลัยแคลรี่ไม่ต้องทำงานแล้วมีเพลงตอนเกษียณ
อ๋อแบบพอคริสต์มาสมาก็อ่
มีเดบิวต์มีเกษียณ
เอออะไรอย่างเงี้ยมีแผนไหมมีแผนทำอะไรแบบนั้นปะ
า เออผมว่า มันอาจจะสู้ไม่ไหวอะครับ
เอาไม่ไหวหรอข้ามไปก่อน
<laughs> แต่ผมผมแค่อยากทำเพลงที่มันแบบว่าเฮ้ยช่วงปีใหม่มาอีกแล้วเออกลับมาฟังเพลงนี้หน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนเป็นของขวัญปีใหม่ที่จะอยู่กับทุกคนจากนี้ไปทุกปี
ไอ้อย่างถ้าหลายคนลุ้นว่าเอ้ยพี่เจฟจะร้องเพลงรักอย่างงี้คือ
ก็รักครับ
ลุ้น
เออกัน
แต่รักก็รักแบับ
ร กเก่า
เออจะมีมั้งไหมล่ะสมหวังสมหวังอะไรเงี้ย
<laughs> ฮะ ผมว่ามีมีแหละเพราะว่าปีหน้าก็พูดถึง chapter ใหม่แล้วอะไรเงี้ย
อ่
อืม
ก็เลยอยากจะมา
า
เหมือนเป็น ปลายปีก็คือเป็นเหมือนจุดจุด close ของทุกอย่างในช่วงนี้ทั้งหมดทั้ง Space Shuttle Number eight ก็คือเหมือนเป็นปีหน้าก็คือขึ้นเรื่องใหม่เลยแล้วก็พูดถึงอะไรที่มันใหม่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆปีหน้าเรามีผลงานหลายๆอย่างด้วยอะไรเงี้ยผมว่ามันน่าจะเป็นสีสันใหม่ๆในชีวิตผมเหมือนกันด้วย
อยากให้พี่เจฟพูดถึงความสนุกในการทำอัลบั้มหน่อยเพราะว่าหลายคนอ่ะหลังๆอ่ะศิลปินเริ่มจะแบบปล่อยแค่เป็นซิงเกิล อี พี อะไรอย่างนี้ไป
ผมว่าปล่อยอย่างนั้นก็ดีนะครับ <laughs> แล้วเราค่อยๆรวบรวมมาแล้วไม่ไม่ต้องรีบอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเฮ้ยเราต้องปล่อยแล้วอะไรเงี้ยส่วนมากอย่างเพลงซ่อนในหาเองผมก็อย่างนั้นแหละค่อยๆทำค่อยๆปล่อยแล้วก็ค่อยๆรวมมันมาแต่ว่าในหัวก็ต้องมีคอนเซปต์เรื่องอัลบั้มอยู่แล้วผมว่าตามสะดวกแหละว่าใครอยากจะปล่อยตอนไหนเพราะว่าช่วงเวลาของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนชอบปล่อยบั้มบางคนชอบปล่อยซิงเกิลก็มันแต่ความชอบคน
อย่างเมื่อกี้นี้ เอ็ม ซี พี่โด่งเขาแซวบอกว่าเราเป็นแบบอัจฉริยะแบบด้าน T-Pop เป็นตัวพ่อ T-Pop เรามองตัวเองกับฉายาอะไรแบบนี้ยังไงบ้าง
นี่ก็เขินนะครับผมไม่ <laughs> ผมไม่รู้สิผมว่าผมเป็นอาชญาด้านการจัดตารางมากเลยครับ
<laughs> คือยังไงครับ
เพราะว่าอย่างเช่นแบบช่วงเนี้ยอย่างช่วงเนี้ยผมก็ ต้องปั้นหุ่นใช่ไหมครับเพราะว่ามีซีซีรีส์ต้องถ่ายในปีหน้าแบบช่วงต้นต้นปีอะไรเงี้ยก็เลย ต้องทำอย่างอื่นไปด้วยอย่างเช่นแบบคอนเสิร์ตทัวร์คอนเสิร์ตรวมถึงรายการที่จะถ่ายอะไรเงี้ยมันมีแบบหลายอย่างมากเลยผมก็งงว่าเอ้ยคนเราปกติเขาจัดตารางกันได้อย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเออก็ผมว่าถ้าเอาดีก็ด้านด้านนี้แหละด้านจัดตารางตัวเองนะครับ
เออ เอาแล้วด้านเพลงอะ T-Pop จริงๆแล้วตอนทำเพลง sense เราหูเรามันมันมันคือยังไงคือฟังแล้วชอบแล้วก็ทำเลยหรือยังไง
ใช่มันเป็นเรื่องของข้างในมากกว่าอย่างเช่นเพลง ของขวัญปีใหม่เงี้ยเราได้เห็นกลิ่น teaser แบบรักเขามันก็คือท่อนที่มันเหมือนแบบ ร้องไปกับดนตรีแล้วมันออกมาเอง โอ้ใจเจ้าจึงไม่ลืมไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะยามเมื่อฝนเทลงมามันมาจากแหล่งเดียวกันหมดเลยคือการที่เราร้องอะไรมั่วๆไปแล้วเอาคำนั้นออกมาแต่งเป็นเพลงเลยอะไรเงี้ยผมว่า คือความทรงจำแล้วก็สิ่งที่ประสบมาตั้งแต่เด็กกลั่นออกมาเลยได้สิ่งเหล่านั้นมากกว่ามันก็เลยออกมาเป็นสิ่งเหล่านี้
นี่แหละเรียกว่าอัจฉริยะแท้
ไม่หรอก
อ่าใช่แค่
เออจริง
เออ
แค่การอธิบายมันก็คืออัจฉริยะแล้วนะ
โดยที่ไม่รู้ตัว
ไม่ไม่หรอกครับมันมันมันแค่ผมว่าเราทุกคนมีความเป็นอัจฉริยะของตัวเองแต่ว่า
แต่เราไม่รู้ตัว
คืออย่างอย่างสมมติพี่ๆก็พี่ๆก็จะเจอเรื่องมาไม่เหมือนผม ฉะนั้นเวลาพี่ๆคิดเมโลดี้สมมติพี่ๆทำเพลงเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะได้เมโลดี้ต่างไปมันคือความชอบและรสนิยมของแต่ละคน
อืมแล้วแต่
นะจ๊ะ
อย่าง อย่าง อี พี อัลบั้มนี้ก็คือปิดจบเรื่องคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรไม่ได้มีแล้วก็คือจะรอเปิด
เออมีงาน มี list stage ไหม
อะไรยัง
คอนเสิร์ต
เออ
ไงไหม
ใหม่
เออ
ก็อืมก็จะมีผมว่าถ้ามี อี พี
เออ
นี่นี่นี่
เพราะว่ามี อีพี
ไม่ได้ละ
ก็อาจจะมีอะไรให้ให้ให้เจอกัน
อ่าแสดงว่า
ทำไมอ่ะแฟนๆเราลุ้น
แสดงว่ามันอาจจะต้องมี
อาจจะมีอะไรให้เจอกันแต่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นคอนเสิร์ตเป็นอะไรครับ
เออ
อืมแต่มีแน่ๆใช่ไหมพี่เจ
ใช่ครับ
เออการ
พิเศษขนาดไหนบอกได้ไหม
พิเศษขนาดที่แฟนๆทุกคนชอบ
อ่า
อ่า
ครับผม
ปีหน้าเหรอพี่เจฟ
เสียวๆเนี่ยทีมงานเขาเสียวกันขนลุกกัน
เสียว
เอางี้ดีกว่า
หมดแล้วเนี่ย
ความยาวกี่ชั่วโมง
เออ
เออความพิเศษอะความยาวกี่
ไม่รู้ไม่รู้เพราะยังไม่ได้เริ่มยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย
สิบ เอายังยังไม่เริ่มเหรอเอองั้นแผนงานรวมๆปีหน้าล่ะพี่เจฟมีอะไรมาให้วาวบ้าง
ใช่เออ เป็นแค่ ก็มี Running Man เนาะแล้วก็มีซีรีส์ อ่า Chef in Crime ครับผมแล้วก็อ่าเดี๋ยวติดตาม Happy Ending กันว่าเป็นยังไงนะครับผมก็ทุกคนบอกว่าผมเป็น King of Pilot แต่ว่าหลังจากนี้มันจะไม่มี
เออ
Pilot แล้วนะครับ
คิงเอา pilot
หลังหลังจากนี้
ทำไมอ่ะคือซีรีส์จริงๆไม่มีมีแต่ pilot เหรอ
ทำไมอ่ะ คือใช่ทุกคนรอทุกคนบอกโอ้โห อยากจะดูแล้วเมื่อไหร่จะปล่อยวะ
เออเออ
แต่หลังจากนี้ไม่มี pilot ไม่มีทุกอย่างจะออกมาเป็นแบบชิ้นงานจริงแล้ว เพราะฉะนั้นก็รอกันนิดนึงครับผมได้ได้ได้รับชมแน่นอน
อ่า พี่เจฟพอพูดถึง Running Man ขอถามหน่อยล่าสุดมีคอมเมนต์นะคะแล้วพี่โอ๊ตก็เขาก็ออกมาเหมือนแบบ take action ว่าเอ้ยให้ดูก่อนได้ไหมเหมือนมีคอมเมนต์ประมาณว่าเห็นเห็นพิธีกรแล้วรู้เลยว่าจะต้องแบบเหมือนมีคำหยาบแน่นอนแล้วเหมือนพี่โอ๊ตเขาก็เหมือนออกมาแบบโพสแล้วว่าเอ้ยรอให้มัน
อ๋อ
on ก่อนได้ไหม
เปิดใจก่อนซี
อะไรอย่างนี้
อ๋อผมว่าพี่โอเขาเป็นผู้ใหญ่ประมาณนึงแหละแล้วก็เขาอยู่ในวงการนี้มานานหมายถึงว่าเวลาที่เขาจะอยู่ใน
แล้ว
role ของเขาผมว่าเขาทำงาน professional อืมไม่ผมว่าไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วง
อย่างพี่เจฟเองเห็นคอมเมนต์อะไรแบบนี้ไหมก่อน
ไม่ค่อยมีเวลา <laughs> ครับ
แต่ว่าด้วยความที่แพลตฟอร์มแรกมันดังมากแล้วมันมาอย่างยาวนานมากเรากดดันไหมครับพี่เจ
กดดันไหมอะครับผมว่าความกดดันมาจากการที่ทำยังไงให้ดีเท่าเดิมแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมันจะดีเท่าเดิมอยู่แล้วเพราะมันดีคนละแบบอืมไม่มีทางที่แบบว่าเอาเหมือนเอาส้มตำไทยไปเทียบกับสปาเกตตี้อะมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็มันก็จะออกมาในแบบ taste ของไทยไทย taste Running Man มันเป็นยังไงเนี่ยจะเกิดขึ้นครั้งแรกเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกันอะไรเนี่ยคือครั้งแรก
แล้วอย่างคอมเมนต์อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะคะเหมือนพี่เจฟมีความแบบคิดเห็นยังไงไหมคะ
เรื่องอะไร
อย่างอย่างหมายถึงว่าคอมเมนต์อย่างที่แบบพี่โอ๊ตเขาออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอ๋อ
ในในมุมของพี่เจ
บอกว่าให้เปิดใจดู
ผม
ฟเออ
ก่อน
ว่าก็ก็อย่างอย่างที่พี่โอ๊ตว่าแหละก็คือมันคือเราด้วยความที่เราอยู่ในวงการมันมีอะไรหลายอย่างเข้ามากระทบเราตลอดในฐานะที่เป็นดาราเป็นพิธีกรเป็นศิลปินอะไรเงี้ยเราก็ต่างสะสมประสบการณ์มาว่าสมมุติเราทำอะไรผิดเราก็แก้ไขหรืออะไรต่างๆมาตลอดผมว่าอยู่พี่โอ๊ตอยู่ในจุดที่โอ้เขาอยู่มานานมากแล้วเขา
เออ
professional แล้วผมว่าต้องลองดูก่อนหมายถึงว่าเราจะได้เห็นพี่โอ๊ตในเวอร์ชัน Running Man มันก็อาจจะไม่เป็นเวอร์ชันที่ทุกคนเคยเห็นมาก่อนแน่นอนเพราะว่าแต่ละงานที่เขาไปเขาก็จะเหมาะกับงานที่เขาทำมากกว่าเพราะเขา professional อืม
โอเคอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้แบบหลายๆ music fest ทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยจะเห็นชื่อพี่เจฟทุกงานเลย
ครับ
เอออยากให้พูดตรงนี้หน่อยมันเป็นยังไงตอนนี้คือเราเหมือนเราครองเจ้าพ่อ music fest เหมือนกัน
คือ
ของเจ้าพ่อ
คือขนาดที่ว่าเสาร์อาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือมีงาน fest ตลอดแต่ว่าคือต้องบอกว่าการวิ่งงานที่หนักที่สุดก็คือช่วงช่วงเดือนนี้แหละ
อืม
เพราะว่าเรามีทั้งทัวร์แล้วก็มีทั้งมีทั้งคอนเสิร์ตแบมแบมที่เราจะไปก็คือ fest อะผมอยู่ต่างจังหวัดแต่แบมแบมเนี่ยอยู่กรุงเทพ
อ่า
แล้วเราจะทำยังไงให้มันทัน
อืม
แบมแบมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวส่งฮอมารับไหม <laughs> แต่ว่าคือมันก็เราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดอะเออแต่ผมว่าผมไปเองดีกว่าผมกลัวฮอ
เออก็คือเราเป็นคนหนึ่งในเกมมี
ใช่ใช่
มีโชว์พิเศษแบบที่จะพอจะพูดได้ไหมครับ
มีมีแน่มีมีแน่นอนแล้วก็มีเพลง More Than Friends แน่นอนเพราะว่าร้องด้วยกันเนาะเออสำหรับ festival ผมว่าก็ไปที่เราอยากไปเออแล้วก็ขอบคุณพี่ๆด้วยที่เอ็นดูแบบว่าชวนไปงาน Music Fest ของแต่ละคนอะไรเงี้ยก็ก็ก็ผู้จัดทุกคนก็น่ารักมากๆที่แบบว่าให้ให้เกียรติผมแบบพาผมไปอะไรเงี้ยก็ปีหน้าก็น่าจะยาวๆ
แล้วในแต่ละโชว์ในแต่ละในแต่ละ fest อะเรามีการแบบปรับโชว์ของเราให้มันเหมาะสมอะไรยังไงบ้าง
ปรับตลอดเลยเพราะว่า อย่าง คือมันก็ต้องมีการแบ่งสำหรับคนที่ไม่เคยเจอเรามาก่อน เพราะว่าทุกๆ fest ที่เราไปเนี่ยเราจะพูดว่าสวัสดีครับ JeffSatur นะครับ อาจจะมีพี่ๆที่เจอกันครั้งแรก ก็ขอบคุณที่มาดูดูดูโชว์ผมนะที่มารอดูอะไรเงี้ยเพราะบางคนอ่ะไม่เคยเจอด้วยซ้ำแต่มารอดูโชว์อะไรเงี้ยหรือว่าพี่ๆที่แบบเผลอๆเข้ามาอะไรเงี้ยก็อยากจะมีเพลงที่ให้พี่ๆเขาแบบว่าเฮ้ยรู้จักว่าเราเป็นโชว์ประมาณไหนแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนวันเสาร์ที่ตามไปทุกที่เลยตามไป support ทุกที่อะไรเงี้ยมันมีเพลงที่อยากให้เฮ้ยบางทีเป็นเพลงที่แบบไม่ได้ร้องมานานแล้วเนี่ยก็จัดให้ ทุกคนได้แบบ happy กันอะไรเงี้ยในทุกๆคน
อืม อืมแล้วทีนี้ไม่มีคลิปไวรัลน่าจะเป็นไวรัลที่คนแชร์เยอะเหมือนกันคลิปที่เรายิงปืนเต้นไปด้วยแล้วยิงปืน
อ๋อ
อย่างนี้
อ๋อ ครับ
<laughs> โชว์นั้นเป็นยังไง
ก็โชว์นั้นก็เสียวครับ
เออ เดี๋ยวด้วยเหรอยิงตรงนี้ได้ไหมยิงตรงนี้ได้ไหม
ตรงนี้เขา
โอ้คนแชร์เยอะมากไอ้
ยิง
ขอดูสดๆได้ไหม
คลิปนั้น
เอายิงตรงนี้เลย
ไม่ก็
แรงมาก
ไม่จริงๆโชว์นั้นมันก็คือด้วยความที่เราเวลาที่เราเล่น music festival ผมไม่อยาก treat มันเป็น as a การเดินไปร้องเพลง ผม treat มันคือการทำโชว์ เพราะฉะนั้นโชว์ใน element มันจะไม่ไม่จำเป็นต้องแบบเดินไปร้องเพลงอย่างเดียว เล่นกีตาร์อย่างเดียว มันต้องมีแบบเหมือนแบบ part ของการ acting หรือว่าเป็นแบบอะไรที่มันเหมาะในโชว์นั้นๆด้วยอะไรเงี้ย
อืม
มันเป็นความสุขของผมเองที่เป็นโรคจิตส่วนตัวก็คือชอบใส่กิมมิคต่างๆ
อ่า
เข้าไปในเพลงต่างๆเพื่อทุกคนจะรอว่าเอ้ยอย่าง
อ่า
loop มันจะมีอาท่อนมีแบบท่อนแบบว่า
โอ้
เออท่อนปืนก็จะมียิงปืนอะไรเงี้ยเดิมเดิมมีจุดไฟแช็ก
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นความแบบว่า musical theater ของผมเองที่แบบอยากใส่ลงไป
อ่า แฟนๆก็อันนี้ไปเนาะอิงอิงไปเนาะ
พี่เลย
แฟนๆก็โดนยิงกันไป
ปลายปีก็จะมีเรื่องซีเกมด้วยใช่ไหมคะ
พี่นิว พี่นิวช่องเจ็ด
ซีเกมใช่ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่
มีเตรียมยังไงบ้าง
ซีเกมแล้วซีเกมซีเกม
แบบว่าอยากชวนทุกคนคนไทย
ซีเกม
มาแบบว่าเชียร์ซีเกมเพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ข่าว ซึ่งเราทุกคนเนี่ยมีแบมมีอ่ามีเนยมีพ็อกซี่มีหลายๆคนมากที่เป็นแบบว่าศิลปิน top ๆของประเทศไทยมาช่วยกันแบบว่าแบบ ดึงทุกคนมาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อเชียร์นักกีฬาประเทศไทยนะเพราะว่าผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกำลังใจนั่นแหละในการไปอยู่ในสนามอะเพราะว่าเอ่อนี่คือมาจากที่บ้านเราแล้วด้วยอะ
อืม
การที่เราจะต้องดึงคนเรามันต้องแบบเราต้องรู้ว่าเฮ้ยครั้งเนี้ยมันเอาจริง
ใช่ มันมี ชื่อ
จะมีโชว์อะไรเป็นพิเศษไหม
โชว์นางชื่อโชว์เดี๋ยวแบมแบมพ็อกซี่เจฟ
อ่าต้องรอดูครับว่าเป็นยังไงผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันในวันงานแต่ว่าใน
สี่
part ของซีเกมที่เป็นแบบ
ป้าย
พี อาร์ เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันไปก็จะมีแบบนี้เรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆใช่
อ๋อคือคือเราเป็น พี อาร์ ใช่ไหม เป็น พี อาร์
มันเป็นอีกปีทองเนาะมีแบบหลายบทบาทมากทุกปีใจแอนทุกปี
ก็
เตรียมหรือยัง
ผมเป็นปีที่สนุกดีนะมันแบบว่าเราเปิดปีมาด้วยโอ้ได้หลายอย่างเลย แล้วก็มาทั้งคอนเสิร์ตแล้วก็ช่วงปลายปีก็ <laughs> แน่นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมว่าปีหน้าก็จะเป็นปีที่ พูดถึงผลงานการแสดงด้วย แล้วก็อย่างมีมีมีอืม
อ่า
ซีรีส์
อืม
อยากดูแล้วอยากดูแล้วไงเออ
เออ เพราะว่าทุกคนอะรอ comeback ในการเป็นแบบ like ซีรีส์ที่มันแบบทุกคนนั่งดูมารอทุกอาทิตย์ผมก็อยากดูอย่างนั้นเหมือนกัน
เออ
หายไปนานเท่าไหร่ครับเจฟทำกว่าจะได้
เออ ถ้าซีรีส์นี่ตั้งแต่กี่พอเลยนะ เพราะว่าระหว่างนั้นคือเป็นภาพยนตร์ก็คือเป็นวิมานหนาม
อ่า
สี่ปี
สี่ปี
โอ
ใช่
แล้วเคลียร์แผนงานลงตัวแล้วเหรอพี่เจฟ
้
ไม่ลงหรอกครับ
เอ้า แล้ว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 มันจะยังไงอะ
เอาเราเก่งด้านเราเก่งเรื่องตารางไม่ใช่เหรอ
เราเล่นเราเล่น เออผมก็เคลียร์ไว้แล้วบางส่วนใช่
เอาบางส่วน
อ่า
เพราะว่าจริงๆก็อยากให้มันเกิดขึ้นอย่างที่ทุกคนแบบอย่าง Chef in Crime เราเราก็ที่เล่นกับพี่นิชา
ครับ
อ่าเป็นเชฟ
เราก็ได้เห็นเราก็ได้เห็นแบบเคมีใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นเนาะแล้วก็ทุกคนก็เหมือนตื่นเต้นกับสิ่งนี้ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอ่ะผมก็ต้องนอกจากแผนของการที่เราไปแสดงเราก็ต้องมีแผนการเวิร์กช็อปไปเป็นเชฟอ่ะซึ่งเราก็เป็นคนทำอาหารเก่งอยู่แล้วไง
อ่า
เออ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เจ็บคอเลย
เจ็บคอเลยเหรอเจ็บเยอะเลย
เดี๋ยวพอร้องเพลงอยู่
ก็ก็ก็ ก็ ก็ก็จะเคลียร์ให้ได้แล้วก็ปีหน้าได้รับชมแน่นอน
อ่าโอเคฝากอะไรถึงแฟนๆไหมครับเพราะแบบยังรักแบบเหนียวแน่นมากๆเลยครับพี่เจฟ
ก็ขอบคุณแล้วก็อย่างอย่างงานวันนี้ก็มีคนแบบว่าลงทะเบียนมาเยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ อยากจะบอกว่าทุกคนว่าแบบขอบคุณจริงๆที่รักกันแล้วก็ไม่ว่าผมจะไปที่ไหนทุกคนก็ให้การตอบรับแบบน่ารักตลอดไม่ว่าจะไปเป็น guest ไปเพจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพื่อนก็ ส่งกำลังใจมาให้ตลอดแล้วก็เป็นคุณวันเสาร์ก็ตามไปนั่งงานแม้ว่างาน fest มันจะแบบว่าเราจะต้องลุยโคลนเจอฝนเจอแดดแต่เราก็แข็งแกร่งมากก็อยากจะบอกว่าขอบคุณจริงๆที่แบบมอบความรักให้กันขนาดนี้เลยผมก็สงสัยนะบางทีผมเห็นแฟนๆเขาบอกว่าหุยมันเหนื่อยมากเลยอ่ะไปงาน fest ต้องวิ่งแต่เช้าอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บเขากลับมาถึงบ้านคิดถึงงาน fest อีกแล้ว
เออ เออ
<laughs> ก็มันเป็นความรักอ่ะมันเป็นความรักที่ pure มากๆก็ขอบคุณจริงๆที่ ตามเราไปหรือว่าบางคนตามไม่ได้ก็ยังสนับสนุนผ่านหน้าจอไม่ว่าจะเป็นยังไงก็อยู่ตรงไหนก็ขอบคุณคุณวันเสาร์มากขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็เหมือนเป็นแรงเชียร์ผมด้วยก็จะตั้งใจทำงานออกมาให้ดีที่สุด
แต่แต่ว่าหลายคนก็ห่วงสุขภาพพี่เจฟ
ปีนี้ผมว่าผมโอเคนะหมายถึงว่า ต่างๆแล้วก็ด้วยความที่เรามีวิตามินอะไรด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
ดูแลตัวเองดีดูแลตัวเองดี
อุ๊ย อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
เครื่อง เครื่องดื่ม
ว่าลูกค้าจะเข้าจังหวะนี้เอาไม่มี
อ๋อเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วโอเค
เข้าไปแล้วอ๋อไม่ทันแล้ว
เครื่องดื่มมียามีอะไรต่างๆก็
อ่านึก
ก็ลูกค้าดูแลผมดีมากครับก็
นึกว่าจะมาเสิร์ฟ
เออ
มีอะไรที่เข้าได้อีกไหมครับ
พี่ๆดูแล ได้เรื่อยๆนะครับ
อ่าตรงไหนของหน้านี่เขา
อ๋อผมเผิมอะไรก็ยังยังได้อยู่ครับ
อ่า
เออ
นี่เรามาเวรนี้แล้วเหรอ
อร่อยเนี่ย
ช่วยช่วยมาดูแลผมนิดนึงช่วงนี้ผมเสียมาก
อ่าโอเค
อ่ะ
ครับ
ผมเสียแล้วผมยังโสดไหมฮะ
อ่ะฝาก
อะไรนะ
ผมเสียแล้วผมยังโสดไหม
อ่ะผมผม
อ๋อไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ
เอาไม่เกี่ยวเออคนละจังหวะ
อ่ะโอเคฝาก อี พี Album หน่อยว่าจะได้ฟังเต็มๆวันไหน
ครับผมก็ เอ่อเดี๋ยวจะได้ฟังกันเต็มๆวันที่ สิบเจ็ด นี้นะครับผมก็จะเป็นเพลงที่ไม่เคยฟังมาก่อนทั้งหมด สาม เพลงแล้วก็บวกกับเอ่อ special version อีกหนึ่งเพลงครับผมก็ทุกคนจะได้เห็นมี physical
จริงเขาจะตอบไม่ได้
album ด้วยใช่ หันไปก่อนนะเฮ้ยพูดได้ป่าวะมี physical อัลบั้มด้วย
พูดได้พูดได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ส่วนเราจะเป็นยังไงต่อหลังจากอัลบั้มหลังจาก อี พี อัลบั้มก็เดี๋ยวเรามารอดูกัน ก็ฝากไว้ด้วยเพลงปล่อยพรุ่งนี้เดี๋ยวเฮ้ย
อย่าเพิ่งรีบรีบอ่ะรีบเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
ใจเย็นๆดิเจฟยังไม่รีบเลยเจฟยังไม่รีบเลย
จะไปไหน
ดาราหญิงเลยดาราได้รีบข้าว
ใจเย็น อย่าวีอย่าวี
โอ้ย
อ่ะไอไอ
มี
สตรีมมิ่งสตรีมมิ่งสตรีมมิ่งเที่ยงคืนนี้นะครับผมก็ดู เอ็ม วี พรุ่งนี้หกโมงเย็นนะครับ
แฮชแท็กอะไรคะแฮชแท็กอะไรคะ
แฮชแท็กอะไรนะ
แฮชแท็กอะไร
แฮชแท็กอะไร
เอ็ม วี ออนวันนี้นะเที่ยงคืน
แฮชแท็ก
Golden Night ของขวัญปีใหม่
Golden Night ของขวัญปีใหม่อ่า
อันนี้แฮชแท็ก
ใช่ครับผมพรุ่งนี้ก็ลุ้นกันว่า เอ็ม วี จะเป็นยังไงครับผม
อยากถามเรื่อง เอ็ม วี ได้ไหมคะ
ครับได้ครับ
ทำอ่ายุคนี้คือศิลปินไม่ค่อยทำ เอ็ม วี กันแล้วอย่างศิลปินหมอลำคนปล่อยอัลบั้มมาอย่างเงี้ยแทบจะไม่ทำ เอ็ม วี เลยก็มีแต่เจฟออกห้าเพลงในปีนี้ห้าเพลงอะไรที่ทำให้เจฟยังอยากทำมิวสิกวิดีโอ
ผมว่ามันเป็นความ แบบชอบส่วนตัวเพราะว่าผมจะชอบให้ เอ็ม วี มันมีเรื่องราวมันจะมีอะไรที่มันไปพูดถึงกันได้ว่าแบบมันด้วยความที่เราอ่ะเป็นนักนักแสดงที่ไม่ค่อยมีผลงานแสดงออกมาเยอะผลงานแสดงก็จะอยู่ใน เอ็ม วี นี่แหละเราอยากเล่นบทอะไรเราก็ไปคิดพล็อตมาแล้วเราก็ส่งให้เขาไปทำอะไรเงี้ยเออมันก็เลยเกิด <laughs> เกิดเป็นฉีดพ่นคอซะหน่อย
เป็นสิ่ง support คอยอ๋อ
เป็นเสียง support ไงเสียง
ใช่เออเออครับ
แต่บางคนเขาบอกว่าคนอ่ะไม่คาดหวังกับ เอ็ม วี แล้วเดี๋ยวนี้ไม่รอดูอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราเราเชื่อแบบนั้นป่ะเราเชื่อแบบนั้นป่ะในฐานะคนทำ
อ่า ไม่ไม่ได้
เออ
ไม่ได้คิดว่า ส่วนผมนะผมไม่ได้คิดว่านั่นเป็นประเด็นที่เราต้องใส่ใจนะเพราะว่า หลายๆคนมีความคิดไม่เหมือนกันเออถ้าเราจะไปเติมน้ำให้เต็มในแก้วที่มันลักษณะเชฟความสูงไม่เท่ากันมันก็ทำไปทำไมไม่รู้เออเพราะฉะนั้นผมว่างั้นเราก็ทำในสิ่งที่เราอยากทำดีกว่าเติมในแก้วเราให้เต็มก็พอ
โอเค